Talon Gin วันนี้ชวนทำผัดไทใส่ไข่ง่ายๆทานที่บ้านนะครับวัตถุดิบก็ง่ายมากครับมี ดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกฮะถั่วนะครับเอามาคั่วเองแล้วก็ตำป่นเองเลยนะครับจะอร่อยมากนะ เคล็ดลับเลยอันนี้คือกุ้ยช่ายถั่วงอกเต้าหู้เหลืองนี่สูตรเลยนะฮะแล้วก็นี่คือน้ำตาลนะครับใส่มะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลทรายคลุกเคล้าให้เข้ากันให้กลายเป็นเครื่องนะครับเป็นเครื่องสำหรับผัดเส้นระหว่างนั้นก็หั่นกุ้ยช่ายครับแล้วแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งผัดลงไปเลยครับอีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะฮะอันนี้ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่เส้นลงไปครับ หลังจากผัด ส่วนต้นกุ้ยช่ายลงไปนะฮะแล้วก็ผัดเส้นให้เข้ากันนะครับพยายามให้เหลืองทั่วถึงกันนะครับเพราะว่ารสชาติเนี่ยจะได้ซึมซับเข้าไปในเส้นแล้วก็ใส่ไข่ดาวนะครับอย่าเพิ่งยีนะครับเอาให้สุกก่อนนิดนึงแล้วก็ค่อยๆที่จะคลุกเคล้าให้เข้ากันทีหลังนะครับ แค่นี้เองฮะก็จะได้ผัดไทยที่บ้านแล้วมีสูตรสำเร็จนิดนึงครับนี่ เป็นส้มซิราจิกับยูสึนะครับหอมมากนะฮะแล้วก็ตบกุ้ยช่ายปิดท้ายคั่วร้อนๆลงไปอ่ะโอเคพร้อมละ